ใบสุดท้ายไม่มีแล้วจริงๆ สามีไปประมูลกระเป๋ามาให้เมีย มันหอมจังเลยอ่ะทำไมมันสวยอย่างนี้วะสีสวยมากเจนนี่ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับมิวกี้นะคะ คือแม่สุดแซ่บสวยเซ็กซี่ซูซ่าค่ะ EP นี้นะคะก็เป็น EP ที่คนขอเข้ามาเยอะเหมือนกัน ว่าอยากดูนะคะกุกระเป๋าของมิวกี้นะคะทั้งหมด และนี่ก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งนะคะที่มิวกี้เอาไว้ที่ออฟฟิศนะคะแล้วก็ขนมาจากบ้านบ้างเป็นบางส่วนนะคะ คือจริงๆก็ชอบมาตั้งแต่เด็กๆอยู่แล้ว แต่อย่างที่เคยเล่าไปว่าแบบเราก็ซื้อแบบว่าตามกำลังของเราในแต่ละช่วงวัยอะไรอย่างงี้ใช่ไหมคะ แต่ว่ามันก็เคยมีเรื่องนึงที่เราแบบจำมาตลอดก็คือว่าเราอ่ะเคยเห็นกระเป๋าของแบบพี่อะไรเงี้ยที่มันเป็นแบบแบรนด์เนม แล้วเราก็แบบว่าจำได้เลยว่าเขามีเยอะมาก และเราก็แบบมองซ้ายมองขวา หยิบของเขาขึ้นมาแล้วก็ ดมกลิ่น แล้วตอนนั้นจำได้ว่าแบบกลิ่นที่แบบว่า love สุดก็คือเป็นน้องแนวตัวนี้นะคะจำได้เลยว่าตอนนั้นแบบไปดมของเขาแล้วแบบ มันหอมจังเลยอ่ะทำไมมันสวยอย่างนี้วะ คือแล้วพี่อ่ะก็เป็นคนชอบอ่านนิตยสาร พี่จำได้เลยมันเป็นหนังสือที่เกี่ยวกับประมาณแบบเซเลบริตี้สักอย่าง แล้วตอนนั้นอ่ะพี่ไปอ่านเจอผู้หญิงคนหนึ่งก็คือเป็นทนายความแล้วก็แบบสวยมากอะไรเงี้ย แล้วเขาก็แบบเหมือนถามเหมือนสมัยเนี้ยที่บอกว่า total look เสื้อของอะไร กระเป๋าของอะไร รองเท้าของอะไรอะไรเงี้ย แล้วพี่แบบคือไปเตะตาที่กระเป๋าใบนี้ เพราะว่าเหมือนเขาบอกว่ากระเป๋าใบเนี้ยประมาณแบบแสนกว่าบาท ตอนนั้นไอ้ความแบบก็ยังเด็กอะเนาะ10ต้นๆอะไรเงี้ยแบบ <gasps> กระเป๋าอะไร แต่ตอนนั้นน่ะในหัวมันคือแบบฉันต้องซื้อให้ได้ ยึดหลักการดำเนินชีวิตของเขาอะแบบว่าเป็นคนนี้เป็นไอดอลเราคือแบบสวยแล้วก็เก่งฉลาด แล้วพี่อะก็เหมือนแบบปักธงไปเลยว่าแบบ ฉันจะต้องแบบเก่งเหมือนพี่คนนี้ ฉันจะต้องแบบทำงานหาเงินซื้อของให้ได้แบบนี้อะไรเงี้ย ก็แบบมันก็ดีไปอย่างนึงนะ มันก็ทำให้เราแบบมีแรงฮึดอะไรเงี้ย แล้วหลังจากนั้นมาก็เริ่มรู้แล้วว่าแบบเฮ้ยตัวเองเป็นคนชอบของแบรนด์เนมมากๆ
Minute hand, beat the coochie like an hour long.
นี่เลยทุกคนแหละ ก็คือจะต้องแบบหลุยไหมและอันเนี้ยคือความเอ็นดูคือซื้อเป็นมือสองมา แล้วเขาก็วางอยู่หน้าร้านเลย ก็แบบจำได้เลยว่าแบบเข้าไปถามใบนี้ราคาเท่าไหร่คะอะไรเงี้ยเขาก็บอกประมาณ10,000 กว่าบาทหรือ20,000จำได้ว่าแบบฉันจะซื้อใบนี้ให้ได้ ผ่านไปแป๊บเดียวไม่นานแล้วพี่ก็กลับไปเอาใบนี้มา เหมือนเขาอยู่รอ เพราะฉะนั้นใบนี้คือเป็นแบบเป็นใบแรกในชีวิตเลยอะ
Everybody got punchlines.
จริงๆชอบทุกใบ โห เดิน ชอบใบไหนหรอ พูดไม่ถูกเลยอะตอบยากมากเลยอะหูมันเลือกไม่ได้ อะอ๋อ รู้แล้วรู้แล้วชอบสุดคือใบนี้มีเรื่องเล่ามีตำนานมันก็มีตอนช่วงหนึ่งที่พี่อะไปสนใจในกระเป๋าของโอซีลีนปัจจุบันนี้เขาเปลี่ยนดีไซเนอร์ถูกไหมอันนี้ก็จะเป็นดีไซเนอร์คนเก่าของเขาและทีเนี้ยกระเป๋ารุ่นเนี้ยเขาไม่มีขายแล้วพี่ก็ได้แบบลองศึกษาคือคนที่ใช้เสื้อผ้าใช้กระเป๋าของซีลีนก็เป็นผู้หญิงที่แบบสวย smart ฉลาดอะไรเงี้ยก็เริ่มอยากได้ก็มีความแบบอยากได้มากๆอะไรอย่างงี้ทีเนี้ยเขาก็ไม่มีขายแล้วไปหามือสองอะไรก็ไม่มีขายล่าสุดปีที่แล้วไปปารีสพี่ก็ไปที่ outlet นะคะที่ปารีสพี่ก็จะไปตามหากระเป๋ารุ่นนี้ให้ได้เพราะอยากได้มากวิ่งตากฝนไปเข้าไปที่ร้านพี่ก็ถามเขาบอกว่ามีกระเป๋ารุ่นนี้ไหมแบบอยากได้อะไรเงี้ยตอนแรกเขาบอกไม่มีสักพักหนึ่งเขาก็แบบเหมือนมองหน้าพี่แล้วก็แบบเอ้ยมองเสื้อผ้ามองอะไรแต่ไม่ได้ถึงขั้นมองแบบหัวจรดเท้านะแบบว่าเดี๋ยวเขาไปเช็คดูให้นะดูก่อนว่ามีหรือเปล่าอะไรเงี้ยเขาก็หายเข้าไปแป๊บหนึ่งเขาก็ออกมาแล้วก็ถือถุงอะไรมาสักอย่างหนึ่งแล้วก็แบบกวักมือเรียกพี่บอกว่าแบบมานี่หน่อยมานี่หน่อยอะไรเงี้ยแล้วก็เข้าไปในห้องแล้วก็ปิดประตูห้องเขาก็บอกว่าแบบเนี่ยเขาอะเหลืออยู่แบบใบสุดท้ายใบเดียวแล้วสีนี้ด้วยแบบว่าใบเดียวเท่านั้นแล้วก็เขาบอกว่ามีคนมาตามหาเยอะมากแต่ว่าเขาอะไม่ให้แต่ลุคของยูวันนี้ดูเป็นสาวแบบซีลีนมากๆเลยอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นแบบฉันให้คุณแล้วกันใบสุดท้ายไม่มีแล้วจริงๆพี่แบบโอ้ my god มันสวยมากคือไม่รู้นะพี่ว่ามันแบบมันคลาสสิกอะคือมันเป็นกระเป๋าที่พี่ไม่คิดจะขายมันอะอะไรต่างๆฮาร์ดแวร์อะไรเงี้ยเป็นสีทองแล้วแบบข้างในพี่แบบเก็บเอาไว้อย่างดีแล้วข้างในแบบเป็นสีแดงก็จบไปแล้วกับตำนานซีลีนของพี่นะคะก็คืออ่ะให้ชอบสุดคิดว่าชอบใบนี้ ก็เนี่ยค่ะลูกเบอร์กินตัวนี้นะคะไซส์35นะคะก็คือใช้ทุกวันใส่ทุกอย่างลงไปในนี้หมดเลยทั้งหมดนะคะก็คือใบนี้แหละ เนี่ยหาเรื่องให้ผัวด่าอีกแล้วคำถามอะเตรียมอะไรมากันอะจริงๆนะก็ใบนี้เคลลี่นะคะหนังโทโกไซส์28นะคะคือใช้น้อยที่สุดแต่ว่าจริงๆมันเป็นกระเป๋าที่พี่ชอบมากนะก็กลับกลายเป็นใบนี้ตัวนี้ก็เป็นสีดำนะเมื่อที่จะบอกแบบนี้ว่าเมื่อก่อนอ่ะพี่เป็นคนไม่ขายกระเป๋าเลยแต่ว่าพอพี่มาคบกับพี่แดนนี่เนี่ยขายกระเป๋าไปเยอะมากคือเขาจะบอกพี่ว่าถ้าอะไรที่เราอ่ะไม่ได้ใช้เลย6เดือนถึง1ปีอ่ะอันนั้นแปลว่าเราแบบไม่ได้อินละเราต้องขายก็มานั่งคิดมันก็จริงแล้วก็ตัวพี่เองอ่ะพี่จะไม่ได้เป็นคนแบบว่ามีทิฐิว่าอุ้ยไม่ได้ขายกระเป๋าแล้วดูจนดูไม่รวยเลยสำหรับพี่นะพี่ว่าสมมติถ้าเราอยากขายใบนี้แล้วเราไปซื้อใบนี้อะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบเอ้ยเราเบื่อแล้วเราไม่ได้ใช้มันจริงๆอะไรเงี้ยพี่ก็จะขายแล้วก็แบบเปลี่ยนไปเป็นแปรรูปเป็นอย่างอื่นไปอะไรเงี้ยแต่ว่าก็ยังซื้ออยู่ดี มีอยู่ประมาณ2ใบที่พี่เอาจะเอาไปบ่อยๆก็จะเป็นนี่ตัวนี้ใส่ของได้ทุกอย่างบนโลกใบนี้คือชอบมากนะคะนี้เป็นแบบเป็นยีนนะคะเอาไปก็เกือบทุกประเทศนะจริงๆเพราะว่าน้องอ่ะด้วยความที่เขาเป็นยีนใช่ไหมเขาก็แบบว่าใส่ของได้เยอะนี่คือยืดหยุ่นได้อ่ะมันยัดพาสปอร์ตเงินโอ้ยเยี่ยมหมดอ่ะกางเกงในอะไรใบนี้ก็เหมาะกับการไปต่างประเทศก็อาจจะแบบว่าแนะนำให้เป็นพวกเป้อะไรเงี้ยก็จะดีแต่ว่ามันก็ต้องเก๋นิดนึงนะเนี่ยอย่างเงี้ยมันก็จะแบบ เก๋ๆได้ไหมแล้วก็แบบใส่ของได้เยอะใบนี้ก็แนะนำแล้วก็อีกใบหนึ่งที่แนะนำก็จะเป็น LV แบบนี้นะคะนี่แต่ตัวนี้เป็นแบบเป็นของซีซั่นหนึ่งที่แบบชอบมากๆแล้วเขาก็จะมีสายด้วยหมายถึงว่าอันนี้ก็จะใช้บ่อยอยู่ในช่วงหนึ่งแล้วก็แบบตอนไปต่างประเทศก็รู้สึกว่ามันคุ้มค่าเพราะว่ามันใส่ของได้เยอะเราจะถือก็ได้หรือว่าจะเป็นสะพายก็ได้นะคะมันก็พกไปเยอะนะตอนไปต่างประเทศอ่ะอันนี้ก็คือถือได้สวยๆแต่ใส่ของคือแบบว่าไม่ค่อยได้เท่าไหร่แต่ก็แบบใส่ถ่ายรูปได้แบบ อ๋อ ที่ไปต่างประเทศบ่อย
มีกระเป๋าสวยอะ
มากตัวนี้คือไปต่างประเทศบ่อยบางทีเราเอาแบบนี้ไปแล้วใช่ไหมเราก็ยังจะต้องมีแบบตัวอย่างเงี้ยแยกออกมาอีกรอบนึงเพราะว่าบางทีเราไปบางสถานที่ที่มันไม่จำเป็นที่จะต้องแบบว่าใช้ของเยอะพี่ก็จะใช้ใบนี้เพราะว่าใส่ iPhone ใหญ่ได้ใส่พาสปอร์ตได้ใส่เงินได้ใส่ลิปสติกได้อันนี้คือปัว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 ค่ะ คือพี่ชอบสะสมกระเป๋าวินเทจมากๆนะคะแบบด้านบนนี้คือจะเป็นแบบวินเทจทั้งหมดแล้วก็มีข้างล่างนี้อีกคือจริงๆเป็นคนแบบชื่นชอบความวินเทจมันแบบมันเข้ากับพี่อะไรเงี้ยหายากไหมก็ไม่ได้ยากมากถึงแบบขั้นหาไม่ได้เลยแต่ว่าคือจะหามาในสภาพที่ดีๆสวยๆอย่างเงี้ยยาก การที่เราจะซื้อ Hermes อย่างที่ทุกคนรู้ว่ามันจะต้องมีการซื้อของพ่วงไว้ด้วยมากน้อยนั้นแล้วแต่ว่าเดี๋ยวนี้เขาก็จะมีร้านที่พี่ซื้อกันประจำนะคะหรือว่าสั่งกันมาประจำนะคะก็จะมีใบนี้ใบนี้ใบนี้นะคะก็จะเป็นร้านขายที่ไว้ใจได้นะคะจะชื่อว่าร้านสยามแบรนด์เนม 2018 ค่ะ เอาอย่างนี้พี่จะอธิบายแบบนี้ก่อนว่าถ้าเราซื้อร้านนะคะที่เป็นร้านที่แบบไม่มีหน้าร้านเป็นร้านแบบตาม Instagram ตาม Facebook ตามเพจอะไรต่างๆเนี้ยเราก็จะต้องเลือกร้านที่ไว้ใจได้ก่อนเช่นแบบเราดูรีวิวดูการซื้อขายดูการพูดคุยของแม่ค้านะคะดูความมีตัวตนต่างๆอะไรเงี้ยเราก็สามารถเช็คจากตรงนั้นได้ก่อนไม่แนะนำเลยให้ไปซื้อร้านอะไรก็ไม่รู้อ่ะซึ่งเพื่อนพี่อาจจะโดนกันบ่อยมากเลยนะคะแต่ตัวพี่เองน่ะพี่ก็จะซื้อร้านประจำกันอยู่ไม่กี่ร้านคือพี่ต้องบอกแบบนี้ก่อนนะคะวอนพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะคือว่าหลายคนน่ะจะส่งรูปเข้ามาในเพจแล้วถามว่าพี่มิวกี้คะอันนี้แท้หรือปลอมคะคือพี่ไม่สามารถบอกได้จริงๆรูปบางคนมาคือแบบไม่ชัดเลยแอดมินหนักใจมากคือเราก็ไม่กล้าจะไป confirm ให้ว่าแท้หรือไม่แท้เพราะหนึ่งมันไม่ใช่อาชีพเราใช่ป่ะที่เราจะบอกได้ว่าอันนี้ร้านนี้แท้นะร้านนี้ไม่แท้นะร้านนี้อ่ะสมมติพี่ไปบอกให้ร้านหนึ่งไม่แท้อย่างเงี้ยแล้วร้านเขาแท้ขึ้นมาโดนด่าป่ะถูกไหมเพราะว่ามันไม่ได้เป็นการแบบเห็นจากของจริงมีการสัมผัสมีการอะไรเงี้ยก็ต้องขอโทษด้วยหลายๆคนเพราะว่าตอบให้ไม่ได้จริงๆนะคะตอบไม่ไหวจริงๆอันนี้อยากให้เข้าใจตรงนี้ด้วยนะคะ เปลี่ยนคำถามกูไม่เลือกกูไม่เอากูไม่ตอบกูไม่เลือกเลือกไม่ได้
เอ้าทำไมอะพี่
อ่ะเหมือนมึงถามกูว่ากูรักลูกคนไหนมากกว่ากันอ่ะถ้ากูถามว่ารักผัวคนไหนมากกว่ากัน
เปลี่ยนคำถาม
อ่ะตอบได้ปะไม่ได้เริ่มมา เฮ้ยมาแล้ว
มาแล้วตึม
เรื่องมีอยู่ว่าเมื่อคืนนี้สามีไปประมูลกระเป๋ามาให้เมีย
โอ้ ฮะ เรียลิตี้สุดๆ
คือเราก็รู้อยู่แล้วแหละว่าเราจะได้กระเป๋าแต่คือไม่คิดว่าพี่แดนจะประมูล2ใบ
เรื่องนะฮะมีอยู่ว่าช่วงนี้นะฮะสถานการณ์ห้างปิดเนี่ยคนก็เอาของนะฮะมาขายออนไลน์ไลฟ์ขายกันทั้งวันทั้งคืนเมื่อคืนกลับบ้านเนี่ยนะแล้วก็กลับมาถึงก็มานั่งฟังโอ้เสียงอะไรจิ้งแจงตุ้งเจงตุ้งเจงนั่งดูอยู่ยาวมากอะเป็นชั่วโมงชั่วโมงเราก็นั่งจิบไวน์นิดหน่อยกำลังเคลิ้มเคลิ้มเคลิ้ม
แนะนำเลยนะคะว่าให้ผัวดื่มไวน์ซะณช่วงเวลานั้น
เคลิ้มเคลิ้มเคลิ้มเราก็เลยเข้าไปดูบ้างพอดีว่ารู้จักกันแล้วก็เข้าไปดูเฮ้ยมันสวยนี่นะเสร็จเหตุเกิดนี่คือสถานการณ์ของบ้านเราภรรยาดูไลฟ์เสียงดังแล้วก็มีการประมูลของกันเกิดขึ้นอีกบ้านหนึ่งนะฮะบ้านอีแจ๊ดกับอีแจงนะ <laughs> มันก็เข้ามาเลยพอเห็นผมเข้าไปปุ๊บนะอีแจ๊ดนะฮะมันก็โผล่เข้ามายอมไม่ได้นะมึงแดนนี่
เออ
ใบนี้ของเมียพี่ถ้าเป็นเมียผมอะผมไม่ยอมนะมันก็ประมูลแข่งกันแข่งกันไปแข่งกันมาแล้วก็มีคนสองคนเนี่ย
เออ แข่งกันไปแข่งกันมา ก็เป็นผู้ชายหมดเลยนะที่ประมูลของให้เมีย
และเป็นผู้ชายหมดเลย
จริงสนุกมาก
โดนไปซะฮะสรุปมาจบที่ผมเสร็จแล้วเพลินเพลินเพลินไวน์ขวดที่2มาอีกเฮ้ยสีชมพูโยนไปโยนไปกัดกาดเขาก็ประมูลกันราคาประมาณนี้แล้วก็โยนไปสูงๆเลยกะ
โยนไปสูงกะว่ามีคนสู้แน่นอนสรุป
มีคนสู้แน่นอนสรุปเงียบกริบ
ไม่มีใครสู้
เงียบกริบกันทั้งไลฟ์เราก็เอาแล้วไง
พี่แดนไม่มีใครส่งเข้ามาเลยพี่แดนถาม
คือผมลงไปราคาเดียวอ่ะแล้วไม่มีใครสู้เลยส่วนอีแจ๊กกับอีแจงบ้านนั้นฮะก็ขาบิ้วโอ้โหโพสลงราคาขนาดนี้ต้องให้เขาละมั้งต้องให้เขาละมั้งอยู่แล้วน่ะสรุปได้มา2ใบเลยนะฮะ
อยู่เก่ง เรารู้ว่าเราได้รุ่นอะไรมาที่เราได้มาคือสีอะไร
คือเราเห็นนะผ่านทางไลฟ์นั่นแหละแต่เนี่ยจะมาเป็นการเปิด box นะครับที่เพิ่งส่งมาถึงเราเมื่อสักครู่นี้ ใบหนึ่งจ้า
สีสวยมากเป็นนี่ Oh my god I love it อ่ะ
และคือสภาพคือแบบมันใหม่มากจริงๆไงอันเนี้ยเอาจริงผมนะเพิ่งจะเข้าไปดูไลฟ์ตอนที่เขา
โอ้ยสวยมาก
bid ใบนี้พอดีด้วยนะไม่ได้เข้าไปก่อนเลยนะมัน
โอ้ยพี่แดนสวยสวยกว่าที่คิดเอาไว้อ่ะ
คือสภาพเนี่ยนะบอกเลยว่า like new เลยสีนี้นะฮะเขาเรียกว่าเป็นสี Rose Jaipur หรือว่าใจปูนะฮะมันคือสีของเมืองชัยปุระอินเดีย
จริงเหรอ
จริง
จริงปะเนี่ย
จริงมันมีที่มา
โอ้ยสวยมากเลยอะขอบคุณนะคะ
โอ้โห แต่สวยจริงสวยจริงเป็นเด็กดีขอเป็นเด็กดีแบบนี้1 เดือนนะโควต้า
ให้2 เดือนเลย
โอ้โหว่า2 วัน
คอยดูอ่ะ
นี่คือเคลลี่ไซส์
25
25 นะครับสี Rose Jaipur
สวยมาก
งดงามโอ้โห
อ่ะมาใบที่2 เลยค่ะ
ครับผม
ลินดี้สีชมพู bubblegum ค่ะ
เย
ไซส์30 นะคะ
้
คือลินดี้ก็แบบเราก็มีแล้วแต่ว่าแบบมีได้อีกไม่เป็นไรไม่ติด
ครับ ใหญ่ไปไหม
ไม่ใหญ่หรอกค่ะใช้ได้ มีเยอะอยู่นะอันนี้เดี๋ยว
นึกว่าเล่นบอลลูนสี
ยกตัวอย่างเช่นอันนี้ก็เป็นสีอ่อนใช่ไหมอย่างนี้เนี่ยก็สีอ่อน
อืม
เนี่ยสีอ่อนหมดเลย ง่ายมากจากคุณน้องเดี๋ยวนี้นะคะ นี่ค่ะ นี่คือ WP Wipe Up นะคะ จะบอกว่าฉีกเช็ดวิ้งค่ะใช่
โอ้โห นำเข้าจากอเมริกาด้วยอ่ะ
ใช่ ของเขานำเข้า
เฮ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะ
จากประเทศอเมริกาแล้วก็ผ่านมาตรฐาน ISO 9002 ด้วย นี่นะคะก็คือฉีกออกมา มันก็จะเป็น feel แบบเหมือนทิชชู่เปียกแบบนี้เลย และเราก็เช็ดลงไปนะคะที่หนังของเราคือ
ครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีๆนะ
นี่อย่างเงี้ยเป็นรอยอยู่ใช่ไหม
อันนี้ชัวร์ใช่ไหม
ชัวร์เราก็เช็ดลงไปเลย ไม่มีกลิ่นด้วยนะจ๊ะ
ไม่มีกลิ่นอ่ะกลิ่นเหมือนทิชชู่เปียกธรรมดาเลย
และก็ save หนังด้วยนะ
จริงเหรอ
ใช่ไม่ต้องกลัวบางคนแบบกลัวนี่เพราะว่านี่เราเอา Birkin มาเช็ดเลยนะ
อ่ะ ใบหนึ่งก็4-5 แสนนะฮะ
อ่าฮะ
ก็เช็ดไปได้นะครับ
ใช่นี่เราการันตีด้วย Birkin นะคะ1กล่องมี10ซองนะคะ ราคาเท่าไหร่หรือปะ
เท่าไหร่ฮะ
390 บาท
เท่ากับ1เช็ดเนี่ย39 บาทโอ้และคือการันตีว่าใช้ได้และไม่ทำร้ายผิวเครื่องหนังนะครับใช้ได้หมดนะสายนาฬิการองเท้ากระเป๋าโซฟาเอาไปเช็ดได้เลย
จริง จริงๆ และคือไม่ใช่แค่เช็ดทำความสะอาดนะคะ เขายังช่วยยืดอายุของหนังได้อีกด้วยนะคะ
อืม
แล้วก็การรังสี UV เวลาเราออกไปโดนแดดเนี่ยสีไม่เปลี่ยนแน่นอน
ครับ อ่า
คือมันเป็นแว็กซ์สูตรน้ำนะคะ มาในรูปแบบของทิชชู่เปียก มิวกี้ว่ามันตอบโจทย์สำหรับมิวกี้นะ เพราะว่าเรากระเป๋าเยอะใช่ป่ะ แล้วแบบบางทีกว่าจะมานั่งชุบนั่งล้าง บางทีจะไปสปาอย่างเงี้ยเราก็กลัวแบบสีเปลี่ยนบ้าง
อืม
ขี้เกียจรอนานบ้าง อยากใช้กระเป๋าบ้างอะไรเงี้ย อ่ะแล้วนี่นะจ๊ะเขายังมีนี่ด้วยค่ะพี่แดนนี่ เอาไว้สำหรับขจัดคราบบนโลหะ
อ๋อนี่เป็น Shining Clothes
นี่คนละอันการอ่านหนูเช็ดให้ดูตรงนี้เนี่ยเราก็สามารถแบบเช็ดอะไหล่ได้เลยนี่เช็ดได้เลย
อืม จะได้เลย
ใช่เช็ดได้เลย
ไม่มีแอลกอฮอล์ด้วย 100% ไม่ทำลายผิวเครื่องหนัง
ตรงนี้คือเอาไว้เช็ดอะไหล่ต่างๆนะคะ คือบางคนหลายคนอะซื้อของแล้วอุ้ยทำไมมันดูเก่าเพราะอะไรรู้ไหมเพราะว่าเราไม่ดูแล
เออ
จริงนะแบบบางทีเราว่างๆวันหยุดวันอะไรอย่างเงี้ย
ครับ เหมือนรักเราไม่เก่าเลยครับผมเพราะเราดูแลกันและกันเสมอ
ใช่ก็คือให้มีเงินเมียบ่อยๆ แล้วก็ซื้อของให้เมียบ่อยๆ และทางแบรนด์นะคะก็น่ารักใจดีนะคะ กับแฟนคลับมิวกี้มากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆซื้อ WP Wipe Up นี่นะคะ 2 กล่องแถมฟรีผ้าเช็ดอะไหล่ 1 ชิ้น และที่สำคัญคือตลก
ตลอดไป
ใช่ค่ะ ก็ขอบคุณทางแบรนด์มากๆนะคะ
ขอบคุณครับ
และเพื่อนๆนะคะสามารถสั่งซื้อสินค้านะคะที่ช่องทางด้านล่างนี้ได้เลยนะคะ คือทางร้านนะคะพี่แดนนี่เขาไม่ได้มีแค่
อืม ครับ
ตัวผ้าเช็ดกระเป๋าแล้วก็ผ้าเช็ดอะไหล่อย่างเดียวเขามีกระเป๋าขายด้วย
อ่า โอ้โห
ฝากไว้เลยก็คือครบวงจรเลย
ครับ
มีทั้งกระเป๋าแบรนด์เนมด้วย แล้วก็มีผลิตภัณฑ์ที่ดูแลกระเป๋าแบรนด์เนมได้อีกด้วยนะคะ
อืมโอ้โหเจ๋งเจ๋งเจ๋ง
อันนี้ก็ เนาะดีมากๆเลยนะคะสำหรับตัวมิวกี้เองนะคะ
ครับ
ก็อยากจะบอกเลยว่ารายการของเราเนี่ยก็คือเป็นไลฟ์สไตล์เป็นการใช้ชีวิต เป็นการช้อปปิ้งอะไรแบบนี้อยู่แล้วนะคะ
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเราอะทำวันนี้ในวันที่เราอะสามารถทำได้ด้วยตัวเองได้ ก็คือไม่ต้องเดือดร้อนพ่อแม่ ไม่ต้องกู้หนี้ยืมสินใครมาใช้นะคะแล้วก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะคำนึงถึงตรงนี้ว่าวันหนึ่งเนี่ยน้องๆอาจจะมีเป้าหมายในชีวิตได้ว่าเอ้ยฉันชอบแบบนี้ฉันอยากเป็นแบบนี้นะคะ
ครับ
พี่ก็ดีใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งในแรงบันดาลใจของน้องๆหลายๆคนนะคะ แต่ว่าก็อยากให้น้องๆทุกคนนะคะคือเหมือนรู้จักตัวเองด้วย แล้วก็รอเวลาให้มันถึงเวลาที่มันสมควรนะคะ
ครับ
ถึงเวลาที่เราสามารถทำได้แล้ว เมื่อนั้นเนี่ยที่เราจะทำเนี่ยไม่ผิดเลย
นี่จะแนะนำเพิ่มนิดนึงอาจจะค่อยๆเล่นค่อยๆสะสมไปอย่างเช่น่มันก็เอาจริงแบรนด์เนมอ่ะมันมีเยอะมากแล้วก็ค่อยๆเล่นไปสมมติมหาลัยควรจะใช้ประมาณแบรนด์นี้อะไรอย่างงี้นึกออกไหมเริ่มจบมาอ่ะฉันอาจจะไต่ขึ้นไปอีกแบรนด์หนึ่งปุ๊บอ่ะฉันอาจจะ
ใช อือหือ อือหือ
trade อันเก่าแล้วก็เปลี่ยนเป็นอันใหม่เนี่ยไต่ขึ้นไปเรื่อยๆมันจะได้แบบไม่ต้องรบกวนใครแล้วก็ไม่มีการเจ็บตัวกันเกิดขึ้นนะ
เราทั้งสองคนนะคะก็อยากเป็นแรงบันดาลใจนะคะ ให้ใครหลายๆคนได้ลุกขึ้นมาต่อสู้กับชีวิตนะคะทำงานคือเราสองคนนะคะก็ไม่ได้มีต้นทุนชีวิตอะไรมากมาย
ครับ
ก็อยากจะบอกว่าเราก็สู้กันมาเองทำกันมาเองสร้างกันมาเองนะคะ กว่าที่จะมีวันนี้ค่ะก็อยากให้เพื่อนๆดูเพื่อเป็นแรงบันดาลใจเนาะดูเพื่อความบันเทิงดูเพื่อความสนุกสนานดีกว่านะคะ
ครับ ครับผม
แล้วก็ขอขอบคุณเพื่อนๆทุกคนนะคะ ที่ให้การรับชมแล้วก็สนับสนุนช่อง Milkypraiya มาโดยตลอดนะคะอ้อแล้วก็ช่องแดเนรมิต ของคุณเดนนี่ด้วยนะคะขอบคุณมากๆค่ะ
ครับผมขอบคุณครับ
วันนี้มิวกี้ต้องขอตัวลาไปพร้อมกับคำคมนะคะ ชอบผู้ชายซื่อๆ ซื่อเป๋าให้ ซื่อรถให้ ซื่อนากาให้อะไรอย่างเงี้ยเคยพูดไปแล้ว อันนี้มันแบบมันได้ผลไง
อ๋อ
ลองเอาไปพูดกับผัวดูนะคะรับรองว่าได้แน่นอน
เออ
วันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบายค่ะ
บ๊ายบาย เขามาส่งแล้วเหรอ เขาบอกให้โอนเงินเลย
สั่งไว้ตั้งแต่เมื่อไหร่อะคะ
ครับ
มันรัดเกินไปมันมิวกี้เจ็บ
อ๋อ
คือว่าอยากได้นาฬิกาสีเงินใหม่เพราะว่าใส่สีทองบ่อยมันแปลกๆลองถามที่ร้านเขาเฉยๆแต่ไม่คิดว่าเขาจะส่งมาให้เลย
โอ้ย ตลก
พี่แดนทำอะไรอยู่อะคะ
โอนตังค์เลย
สวยเลยอ่ะเด็กเขากับสร้อยเลยอ่ะ โคตรสวยเลย
ใช่โรสนะ
ขอบคุณมากค่ะ
ไม่อย่างไทย
ตอนแต่งงานไหว้ไปแล้วหนึ่งรอบ
อ๋อเดี๋ยวกี้จะโอนคืนให้พี่แดนนี่ใช่ไหมครับ
กูพูดตอนไหน กูพูดตอนไหนว่าโอนคืนกูพูดตอนไหน ชื่อชายของน้อง
งง
Legs to the beat. Move those, move those, move those legs to the beat. Move those, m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 ove those legs to the beat.